เราเล่นอันเก่านะ ไหนๆก็เห็นทุกคนเข้ามาในห้องเยอะ <coughs> มา ไป
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
30 ปีที่หายไป กับการกลับมาครั้งนี้ ทำให้รู้ว่า โลกใบนี้ มีความงามที่มองเห็น
มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น
อีเมหนูนำมาว้ายหยุด
คิดยิ่งคมคืนกล่อมกลืนแต่น้ำตา
โอ้นางเอกซื้อหยังนี่ลูกลา
เพชราชาวราช
ซื้อหยังก่อโอ้ย
เพชราชาวราช
โอ้ยหลายสะอ่อนนะ
ทางเดินชีวิต เหมือนกลองตีผิดจังหวะ ต้องเต้นไปตามปัญหา ที่กระนำที่กระนำที่กระนำซ้ำเติมทุกสิ่ง ท่ามกลางแสงสี อยู่บนเวทีลำซิ่ง จังหวะดีกว่าชีวิตจริงสาวน้อยลำซิ่งสาวน้อยลำซิ่งสาวน้อยสาวน้อยสาวน้อยลำซิ่ง เป็นเจ้าหญิงในใจคนจน เป็นเจ้าหญิงลำซิ่งของเจ้านา เป็นนางฟ้าที่บ่ได้มาจากสวรรค์ได้เด้อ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 
พี่มืดลาบอร่อยดีทำไงอ่ะ
เอาซีนมาซับซับซับเลยไปกวดน้ำพ่อน้ำมันชุบเลยไปปรุงด้วยจอใส่ผักชีผักหน้าปรุงหัวจีไก่คนนี้ไม่เข้ากันแล้วก็ซีมเบิง
ยังไงนะ
เอาซีนมาซับซับซับเลยไปกวดน้ำพ่อน้ำมันชุบเลยไปปรุงด้วยจอใส่ผักชีผักหน้าปรุงหัวจีไก่คนนี้ไม่เข้ากันแล้วก็ซีมเบิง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 ซีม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 
ถูกปากคนไทย ถูกใจรสชาติ ถูกใจรสชาติ
ใช่
ผลงานประทับใจยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่อลังการ ความสุขเป็นของท่าน เป็นของท่าน เป็นของท่าน ท่าน ท่าน และผลงานเป็นของเรา เป็นของเรา เป็นของเรา เรา
โอเค ไหว้แบบ ครบทิศ ปวดกระบาลแทน user เลย อันนี้เอาเก็บไว้กินเองนะคะมีใครซื้อต่อไหม CF ค่ะ ช่วงนี้โปรโมชั่น หากซื้อตอนนี้แถมฟรีส่งไปจะมี EMS นี่ไม่ใช่ตำธรรมดานะคะ นี่คือตำปูปลา เทพธิดา ปลาร้าที่เราใส่เป็นปลาร้าที่ไม่มีขน เป็นปลาร้าที่น้ำสีน้ำเงิน แต่ตำออกมาแล้วเป็นน้ำสีดำ ก็ตอนนี้นะคะช่วงโปรโมชั่นค่ะ สั่งซื้อตอนนี้30 บาท ส่งฟรีไปรษณีย์ EMS ใครสั่งซื้อตอนนี้เรามีสิทธิพิเศษ แถมหนอนให้10 ตัว ถึงปุ๊บกลิ่นหอยโชย ว้าย ว้าย อุ้ยเกินไปไหมอ่ะมีเงินหล่นลงมาด้วย ปลาร้าเทพธิดา เบาเบา ถือว่าวันนี้ไป2โชว์แล้ว ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งค่ะณโอกาสต่อจากนี้ไปวันพรุ่งนี้หวานมีแข่ง PK นะคะฝากทุกคนเข้ามาเชียร์หนูด้วยนะคะ จริงๆหนูค่อนข้าง กลัวฝั่งนู้นมากเพราะว่าเนื่องจากฝั่งนู้นเป็นฝั่งสิงคโปร์ เขาบอกว่ามีข่าววงในบอกว่าเขาจะแต่งตัวอลังการเหมือนเราแต่ดูสิเราอลังการกว่าแน่นอน เพราะเราไปเอาชุดจากกรุงเทพ แน่นอนใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย เห็นชุดฉันแล้วเธอจะรู้สึกว่าโอ้ my god โอ้พระเจ้ามันยอดมากนี่ชุดหรือกระบังงาน แป๊บนึง ขอเวลา ขออนุญาตนะคะ โอ้ยเดี๋ยวถอดออกก่อน ขออนุญาตนะคะ พอดีว่า เชือกรองเท้าหลุดอะค่ะ
Only you.